คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง Automate CPR หรือว่าเครื่อง Mechanic CPR นะครับ หรือว่าเครื่องช่วย กดหน้าอกแบบอัตโนมัตินะครับ ของยี่ห้อ Defibtech รุ่น Lifeline arm
มาดูอุปกรณ์กันนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับลิเธียม สิบแปดจุดสองห้า โวลต์นะครับ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าชาร์จที่ตัวเครื่องนะครับ เสียบสายชาร์จที่ตัวเครื่องจะใช้เวลาชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ถ้าหากว่าถอดถอดแบตเตอรี่ออกไปชาร์จที่ แท่นชาร์จจะใช้เวลาชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แบตหนึ่งก้อนนะครับ ใช้ได้ได้ประมาณ หกสิบ นาทีนะครับ มี indicator บอกนะครับ กดแช่นะครับ ก็จะมี indicator บอกสถานะของไฟนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือตัวตัว power driver นะครับ ก็จะมีช่องด้านซ้ายนะครับ จะเป็นช่องเสียบแบตเตอรี่ แล้วก็นำแบตเตอรี่เสียบนะครับ เสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับ สามารถเสียบได้หมดนะครับ โอเค ตรงข้างของแบตเตอรี่ทั้งสองข้างก็จะมีปุ่มสีดำนะครับ ไว้กดเวลาปลดล็อกแบตเตอรี่ออกมานะครับ เช่นเสียบแบตเตอรี่เข้าไปล็อก เวลาเอาออกก็บีบสีดำแบตก็จะเด้งออกมา แล้วก็ถอดแบตได้นะครับ โอเค เสียบเข้าไป พอเสียบแบตเข้าไปปุ๊บ สถานะของแบตเตอรี่ที่ตัวเครื่องก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ ดูที่หน้าของเครื่องนะครับ ปุ่มใช้งานนะครับ ปุ่มแรกคือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ วิธีเปิดปิดเครื่องก็คือกดแช่นะครับ หนึ่ง สอง ประมาณ สอง วินะครับ เครื่องก็จะทำการสตาร์ทขึ้นมานะครับ ปุ่มที่สองจะถูกกระพริบทันทีนะครับ จะถูกกระพริบทันที แต่ว่าตำแหน่งจะคือจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับ ก็คือชี้ขึ้นก็คือกดแล้ว ตัว compression นะครับ device นะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ กดชี้ลงนะครับ ถ้ากดชี้ลงนะครับ ตัว compression device ก็จะเลื่อนลง เช่นนะครับ แบบนี้นะครับ กดเลื่อนลงนะครับ กดเลื่อนขึ้น โอเคครับ ไม่ต้องใช้มือในการดึงเข้าดึงออกนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับ เลขสอง เลขสอง ก็คือโหมดการใช้งาน โหมดแรกที่ถูกเปิดขึ้นมานะครับ สามสิบต่อสอง นะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด run continue นะครับ จะมีอยู่สองโหมด สามารถกดปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ ขณะที่เครื่องทำงานอยู่เราก็สามารถเปิดปิด ปรับเปลี่ยนโหมดได้ทันทีนะครับ กรณีที่เครื่องไม่ได้ถูกอยู่กับตัวคนไข้ไม่มีแรงต้านนะครับ หรือว่าเครื่องถูกหลุดออกมา เครื่องจะทำการหยุดเองอัตโนมัตินะครับ ปุ่มต่อไปนะครับ ก็คือปุ่ม pause ปุ่ม stop นะครับ อ่าคือปุ่มนี้ จะให้ทำงานใหม่อีกครั้งนะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานในโหมดล่าสุดที่ใช้งานอยู่ แต่ถ้าหากว่า pause แล้วอยากเปลี่ยนโหมด เราก็กดโหมดอื่นๆได้เลยนะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายมือเป็น indicator บอก บอกจำนวนปริมาณของแบตนะครับ ความจุของแบตขณะนี้นะครับ ปุ่มที่สองก็คือปุ่มเตือน ปุ่มที่สามก็คือปุ่มปิดนะครับ ปิดเสียง alarm เปิดปิดเสียง alarm นะครับ ปุ่มที่สี่ก็คือ รูปกุญแจนะครับ แสดงสถานะความผิดปกติของตัวเครื่อง อันนี้ถ้าขึ้นสีแดงตรงด้านหน้าตัวตัวกุญแจจะต้องติดต่อช่างนะครับ โอเค ทางฝั่ง ทางด้านล่างนะครับ ทางด้านล่างก็จะประกอบไปด้วยตัวระบายความร้อนแล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ไว้ทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงซอฟต์แวร์นะครับ หรือเปลี่ยน guideline ก็จะทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ลงเพื่อเปลี่ยนสถานะนะครับเทคนิคการทำงานของตัวเครื่องให้เป็นไปตาม guideline นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟ ดี ซี นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ เราจะมีแท่นชาร์จมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ ก็จะมีหัวของอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ฝั่งนี้เราก็ไปเสียบกับไฟ เอ ซี ปกตินะครับ มันจะจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ออกมานะครับ เราก็ทำการเสียบนะครับ เสียบเข้าล็อก หมุนหาล็อกนะครับ แกร็บแล้วนำออกก็คือดึงออกนะครับ มันจะมี mark บอกนะครับ มีร่องนะครับ ตรงกับ mark ที่ขีดนะครับ ให้ร่องตรงกับ mark ที่ขีดนะครับ เสียบเข้าไปแต่ถ้าสมมติว่าไม่ดูตามร่องแล้วก็หมุนหา นะครับ เข้าร่องของมัน มันก็วิ่งเข้าเอง โอเค สามารถเสียบใช้แบบนี้ได้นะครับ รันไปได้ยาวๆเลยนะครับ อ่า โอเค อุปกรณ์ชิ้นต่อไป อุปกรณ์ชิ้นต่อไป อันนี้คือ arm นะครับ เรียกว่า arm นะครับ เราจะนำตัว ตัวเครื่องนะครับ ตัว driver นี้ครับ เสียบเข้าไปที่ arm นะครับ วิธีการเสียบนะครับ ขวางนะครับ อันนี้คือเดียวกัน อันนี้คือขวางนะครับ เราจะขวางลงไปนะครับ ถ้ามาทางเดียวกันเนี่ย มันจะลงไม่ได้ มันจะติดนะครับ ตัวล็อก ต้องหมุนขวาง แล้วก็เลื่อนลงไป พอเลื่อนลงไปปุ๊บ ให้ทำการกดนะครับ มันสามารถกดตรงได้นิดนึงนะครับ แล้วเราก็หมุน ล็อกเรียบร้อยนะครับ สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ กรณีที่ปลั๊กชาร์จอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็หมุนมา แล้วก็ปล่อยมันล็อกเพื่อจะได้เสียบปลั๊กชาร์จฝั่งนี้อ่าโอเค arm ตัว arm นะครับ ก็สองฝั่งนะครับ สองด้านจะมีที่จับไว้ยกนะครับ ไว้ยก ที่ล็อกนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สีเทานะครับ ด้านขวา ด้านซ้ายจะมีที่ล็อกสองที่ โอเค เวลากดล็อกนะครับ สังเกตนะครับ เวลากดล็อกนะครับ ตัวล็อกมันจะคลายออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม กด เห็นไหมครับ ตัวล็อกมันคลายออกไปอีกอีกทางอีกทิศหนึ่งนะครับ ดูนะครับ พอกด หนึ่ง สอง สาม กด ตัวล็อกมันจะคลายออก แล้วเราสามารถดึงออกนะครับ ดึงออกทีละข้างก็ได้ หรือ จะดึงออกพร้อมกันทั้งสองข้างก็ได้ กดพร้อมกันสองข้าง กดล็อกพร้อมกันสองข้าง แล้วก็ยกขึ้นนะครับ อ่า โอเค อันนี้คือ arm นะครับ อ๋อ diameter ของ arm นะครับ diameter ของ arm ความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับ สิบแปด นิ้ว นะครับ ความสูง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ถ้าผู้ป่วยเข้าไปนี้ได้เครื่องก็สามารถปั๊มได้นะครับ อันนี้คือ arm ต่อไปนะครับ Backboard Cardiac Board นะครับ ใช้สอดรองด้านหลังของผู้ป่วยนะครับ ที่เราจะทำการ ซี พี อาร์ นะครับ มันจะมี ตำแหน่งบอกเป็นรูปภาพนะครับ ตำแหน่งบอกเป็นรูปภาพ เราก็สอดเข้าไป เพื่อให้ cardiac board backboard แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ รองอยู่ที่หลังคนไข้นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ กึ่งกลางของแผ่นนะครับ ตัดกับ ระดับหัวนมนะครับ ระดับเสมือนนะครับ ระดับเสมือน ผู้ป่วยแต่ละคนหัวนมอยู่ไม่เท่ากันนะครับ อ๋อก็ให้ตัดอยู่ตามระดับนี้ ไม่ให้ไม่ให้ต่ำลงไปมากนะครับ อ่าโอเค วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ผู้ป่วยวางลงเรียบร้อย เราก็เอาตัวเครื่องวางลงไป นะครับ วางลงไป แล้วก็กดลงเล็กน้อย เครื่องก็จะมีน้ำหนักอยู่แล้วครับ จะมีเสียงล็อกดังแกร็บนะครับ อ่ากด อ่ะโอเค เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ อ่ะโอเค สมมติเอาผู้ป่วยเข้ามาอยู่ในตัวเครื่องสักครู่นะครับ จะแทนด้วยหุ่น โอเค โอเค แทนด้วยหุ่นนะครับ ขออนุญาตลองหัวหุ่นนิดนึง เนื่องจากว่าหุ่นกับคนไม่เหมือนกัน โอเค ถ้าเป็นคนนะ ศีรษะจะวางอยู่กับพื้นเลยนะครับ โอเค เราวางผู้ป่วยลงตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูด้านบนครับ ดูด้านบน โอเค เครื่องถูกเปิดอยู่แล้วนะครับ เครื่องถูกเปิดอยู่แล้ว เราทำการกดนะครับ เห็นปุ่มไหมครับ เราทำการกดเพื่อที่จะเลื่อน compression นะครับ device ให้มันลงมานะครับ ในตำแหน่งที่เราจะกด เรามีหน้าที่กดอย่างเดียวครับ แล้วก็มองว่ามันลงถูกตำแหน่งไหมนะครับ โอเค เมื่อโดนเมื่อถูกตำแหน่งปุ๊บ จะกด chest ลงไปนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็จะวัด recoil ขึ้นมา คำนวณ recoil ของ chest นะครับ คำนวณน้ำหนักในการกดเรียบร้อยนะครับ เครื่องจะทำการกดด้วย rate หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที แล้วก็น้ำหนักตาม chest recoil ของคนไข้นะครับ ปุ่มต่อไปปุ่มที่สองก็คือปุ่ม play เราจะ play สามสิบต่อสอง หรือ play แบบ continue สมมุติว่าคนไข้ยังไม่ได้ใส่ tube เราจะ play สามสิบต่อสอง ก่อนนะครับ เริ่ม play กดปุ๊บ เครื่องจะทำงานทันทีนะครับ เครื่องจะกดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อครบ สามสิบ ครั้งนะครับ ก่อนครบ สามสิบ จะมีเสียงเตือนก่อนนะครับ แล้วก็จะหยุดเพื่อให้เรา ventilate สองครั้งนะครับ ตาม guideline เนี่ย เสียงสัญญาณเตือน สามสิบ หยุด ventilate หนึ่ง ventilate สอง แล้วเครื่องก็จะทำงานต่อนะครับ สมมุติว่าครบ สอง นาทีนะครับ ครบ สอง นาที เราก็ทำการกด pause นะครับเพื่อทำ procedure ตาม guideline เช่นดู อี เค จี เช็ค pulse วัด บี พี ก็ว่ากันไปเผื่อคนไข้ฟื้นแล้ว แต่ถ้าหากว่าคนไข้ยังไม่ฟื้น อี เค จี จำเป็นจะต้อง ซี พี อาร์ ต่อนะครับ เราก็ทำการกด play ต่อได้เลย จะ play จะกดกดปุ่ม pause เนี่ยนะครับ เครื่องจะ play ต่อในโหมดเดิมที่เราใช้งานอยู่ แต่ถ้าหากว่าสมมุติว่าขณะที่หยุด pause นี้เช็ค pulse ดู อี เค จี เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการใส่ท่อช่วยหายใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเปลี่ยนโหมดกดสามารถกดเปลี่ยนโหมดที่ตำแหน่งโหมด continue ได้เลย เครื่องก็ทำงานเป็นแบบ continue ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ อ่าโอเค สมมติว่าคนไข้ฟื้นแล้วนะครับ เราหยุดนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดเครื่อง การปิดเครื่องก็คือกดแช่นะครับ กดแช่ สอง วินาที หนึ่ง สอง วินาทีที่ สาม เครื่องจะทำการดึง compression device ขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็ทำ หน้าที่แค่ปลดนะครับ คลายล็อกจับตรงที่จับนะครับ แล้วก็ปลดคลายล็อกแกลบ แล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงซ้ายกดล็อกซ้ายแล้วก็ดึงมากดล็อกขวาแล้วก็ดึงออกแค่นี้เองครับ